สังคมวิบัติต้องกำจัดที่ต้นตอ โอ้ มนุษย์ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงกิน จงบริโภคสิ่งที่ฮาลาล สิ่งที่มีอยู่บนพื้นโลกใบนี้ และจงอย่าทำ อย่าปฏิบัติไปตามก้าวนำของชัยฏอน เพราะแท้จริงชัยฏอนนั้นสำหรับพวกเจ้าคือศัตรูที่สำแดงพฤติกรรมของมันออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว มันจะทำให้พวกเจ้ากระทำสิ่งที่เป็นความชั่ว โน้มน้าวจิตใจให้ประพฤติปฏิบัติไปทางที่เสื่อมเสีย เลวทรามต่ำช้า แล้วก็จะให้พวกเจ้ากล่าวให้ร้าย พาดพิงถึงอัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ ซูเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่ 168 ถึง 169 จากอายะห์ที่นำมากล่าวนี้ ชี้นำให้เราทราบว่าในชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์เรา ต่อสภาพแวดล้อม เหตุการณ์และความเป็นไปของโลกที่เราต้องดำรงชีวิตอยู่นั้น ให้พึงระวังความชั่วช้าของชัยฏอนที่มักจะนำเราไปสู่ความชั่ว ความเป็นบาป พาเราไปตกหลุมพรางแห่งความเลวร้ายในกิเลส และความหลงในวัฒนธรรมความเป็นอยู่ ทำให้ชีวิตของเราต้องเกิดความมัวหมอง สูญเสียทั้งทรัพย์สินและเงินตรา ทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ ทำให้สภาพทางสังคมที่เราอยู่ร่วมกัน เกิดความวิบัติ เสื่อมโทรม และไร้ความประพฤติที่ดี ขาดศีลธรรม ขาดคุณธรรม ขาดความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ แล้วที่สุดอนาคตหรือนาวาชีวิตของเราท่านที่โลดแล่นอยู่ในโลกอยู่ในสังคม ก็จะอับปางลง ความระส่ำระสาย ความไม่เป็นระเบียบ ความชั่ว ความเป็นบาป ความผิดพลาดในการประพฤติปฏิบัติก็จะเกิดขึ้น นั่นก็เพราะชัยฏอน เพราะฉะนั้นชัยฏอนคือศัตรูตัวฉกาจของเรา ซึ่งก็เป็นศัตรูที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับโลกและมนุษย์ที่มีมากไปด้วยกิเลสที่อัลลอฮ์ทรงสร้างขึ้น นับจากนบีอาดัมบุรุษคนแรกของโลกจนมาถึงเราท่าน และมันก็จะต้องเป็นศัตรูกับมนุษย์อย่างเราท่านไปเรื่อย ตราบจนถึงวันกิยามะห์ ดังนั้นผู้ใดที่อัลลอฮ์ทรงปกปักรักษาคุ้มครองพฤติกรรมความชั่วของชัยฏอน เขาจะพ้นภัยความวิบัติ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้อัลลอฮ์ทรงคุ้มครองเรา เราก็ต้องอยู่ในจริยธรรมตามคำสั่งสอนของพระองค์ อยู่ในบทบัญญัติศาสนา และทางนำของพระองค์โดยเคร่งครัด และแล้วเราก็จะรอดพ้นจากภัยของมัน เมื่อใดขณะที่เราเผลอไผลความเลวร้ายอันเนื่องมาจากพฤติกรรม การก้าวนำของชัยฏอนก็จะครอบงำเราสังคมเราในโลกปัจจุบัน ในประเทศของเราเป็นสังคมที่มีความศรีวิไล มีความเจริญก้าวหน้า มีวิวัฒนาการ มีการวิวัฒน์พัฒนาในด้านวัตถุทั้งในด้านวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างที่จะทัดเทียมกับนานาอารยประเทศที่เจริญ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวบ่งชี้ถึงความเจริญก้าวหน้าทางจิตใจ ทางด้านความประพฤติและจิตใต้สำนึกของบุคคลในสังคม ในทุกตัวบุคคลโดยเฉพาะเด็กๆและเยาวชนคนรุ่นใหม่ วัยสดใสวัยน่ารักจะมีความเจริญเติบโตและสวยงามไปตามสภาพความเจริญของบ้านเมืองของสังคมที่แต่งแต้มสีสันและปรุงแต่งชีวิตของเราให้ได้รับความสะดวกสบายไปด้วย กลับทำให้วัยรุ่นเด็กๆและเยาวชนรุ่นใหม่มีพฤติกรรมความประพฤติเสื่อมลงแล้วก็เสื่อมลง นั่นก็เพราะธุรกิจการค้าแฟชั่นนำสมัย นวัตกรรมแบบใหม่ๆหรือแม้กระทั่งธุรกิจบันเทิงต่างก็ออกโฆษณาเพื่อแข่งแย่งช่วงชิงลูกค้ากัน โดยไม่คำนึงถึงจริยธรรมศีลธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม เพียงเพื่อแลกเงินตราหรือผลกำไรที่ได้รับเท่านั้น เราในฐานะผู้บริโภคไม่รู้จักเลือก ไม่รู้จักพิจารณา ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่รู้จักแยกแยะสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนให้คุณ สิ่งไหนให้โทษ แล้วก็เดินสู่คำโฆษณา เดินไปสู่ภาพลวงแห่งค่านิยมเหล่านั้น มันเป็นเส้นทางของชัยฏอน ทางแห่งหายนะแล้ว ความชั่วความบาปเป็นพิษ ภัยความเดือดร้อนในการประพฤติปฏิบัติตนก็จะเกิดขึ้นแล้ว ที่สุดนาวาชีวิตของเราก็จะอับปางลง พี่น้องที่รัก พฤติการสร้างพฤติกรรม สร้างแวดล้อม มักจะเป็นตัวชี้นำสภาพแวดล้อมที่ดี สังคมที่ดี สภาพแวดล้อมวิกฤต สังคมวิบัติ ความเลวร้ายก็เกิดขึ้น ความทุกข์ ความเดือดร้อนของคนในสังคมก็จะตามมา เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง อย่าให้เส้นทางหรือพฤติกรรมของชัยฏอนเข้าครอบงำกิเลสความต้องการของเรามักจะตอบรับเห็นดีเห็นงามไปกับเส้นทางของชัยฏอนเสมอ ในอัลกุรอานกล่าวเตือนให้เราสังวรตนอยู่เสมอว่า อันชีวิตจิตวิญญาณนั้นมักถูกครอบงำ ถูกยุยงส่งเสริมให้ทำชั่ว อันไหนไม่ดีก็อยากจะลองอยากจะทำ อยากจะสัมผัสเส้นทางที่ทำให้โทษ ให้อันตราย ก็อยากจะเดินทาง อยากจะทำ อยากจะเสี่ยง มันตื่นเต้นและเร้าใจดี นั่นแหละคือชีวิต พี่น้องที่รัก ความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองของเราท่านนั้น เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านน่าจะภาคภูมิใจในฐานะที่เราเป็นประชากร หรือเป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของประเทศ ขณะเดียวกันความเจริญด้านจิตใจ ทางอารยธรรม ศีลธรรม จริยธรรมความประพฤติก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นอีกประการหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ ต้องระมัดระวัง และให้การสังวรตน อย่าปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยลูกหลานให้เดินไปตามพฤติกรรมแวดล้อมและกระแสนิยมของสังคมที่ค่อนข้างวิกฤตในทางจริยธรรม ความประพฤติในโลกปัจจุบันโลกสมัยใหม่ โลกของวัฒนธรรมเลียนแบบยุโรปเลียนแบบตะวันตกที่ค่อนข้างจะมีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ที่เปิดกว้างและมีอิสระเสรีเกินกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีความเป็นอยู่แบบไทยๆของเราโดยเฉพาะในมุมมองของเราท่านผู้เป็นมุสลิมจะรับได้เด็กๆและเยาวชนคนรุ่นใหม่ชอบประพฤติเสรีไม่ชอบที่จะให้ใครมาสอดส่องดูแลและบีบคั้นชอบความเป็นส่วนตัวชอบดูแลและมีทิศทางเป็นของตนเองประกอบกับยังอยู่ในวัยคึกคะนองก็อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะลองความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้ทุกขณะเราในฐานะผู้ปกครองก็ต้องหมั่นตรวจสอบและให้ความอบอุ่นอย่างใกล้ชิดในด้านการแต่งเนื้อแต่งตัวของคนรุ่นใหม่วัยรุ่นมักจะมุ่งเน้นไปทางเซ็กมีของดีก็ต้องโชว์เปิดไหล่สายเดี่ยวสาวๆวัยรุ่นน่ารักวัยใสๆจะให้ดังให้เด่นมีความทันสมัยขึ้นมาหน่อยก็ต้องเปิดสะดือโชว์หน้าท้องใส่ไฮไลท์ทรงผมสักนิดก็น่าจะดูดีตกกลางคืนยามราตรียามที่ชัยฏอนออกปฏิบัติการก็ออกไปเที่ยวไปรวมกลุ่มไปสนุกสนานกับเพื่อนฝูงไปนั่งตามไนท์คลับตามแหล่งมั่วสุมที่มีอยู่มากมายทั่วทุกมุมเมืองธุรกิจบันเทิงเฟื่องฟูมีกลยุทธ์ที่จูงใจให้การบริการลูกค้าแบบราชันไร้ขอบเขตไร้กำหนดเวลาไร้จิตสำนึกมุ่งมอมเมาเด็กๆและเยาวชนเพียงเพื่อเงินอย่างเดียวจนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต้องออกมาจัดระเบียบสังคมดังที่เราเห็นกันอยู่ความเกี่ยวเนื่องหรือผลกระทบที่ตามมาเป็นอย่างไรติดเหล้าติดเบียร์เสพกัญชาเล่นยายาอียาบ้ายาม้ายากล่อมประสาทแล้วก็มั่วเซ็กแอบมีเพศสัมพันธ์กันเป็นแฟชั่นช่วงนี้ควรระมัดระวังกันหน่อยก็คงเป็นยาเสพติดในรูปแบบของยาไอซ์โฉมใหม่ล่าสุดก็คือพ่อมดน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์ขี่ไม้กวาดนักเรียนนักศึกษาผลิตเองขายเองกำลังเป็นที่นิยมของวัยโจแอบปั้มกันในห้องน้ำหอพักและสถานที่เรื่งรมต่างๆส่วนผสมสุดมหาภัยร้ายทั้งยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงรวมทั้งสีย้อมผ้าแล้วก็ใส่น้ำหอมดับกลิ่นติดง่ายเลิกยากพิษภัยรุนแรงกว่ายาบ้าทั่วไปลูกหลานใครเครียดมีอาการเหม่อลอยออกอาการสติเลอะเลือนก็ให้รีบตรวจสอบเดี๋ยวจะสายเกินแก้เป็นเรื่องของความชั่วร้ายเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียสุขภาพเสียสติเสียอนาคตอายุสั้นจุดจบคือความตายตายแบบลัดคิวเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วเลิกยากวันไหนไม่มีเงินเที่ยวไม่มีเงินเล่นยาแต่ใจมันอยากจะทำยังไง ลักของพ่อแม่ไปขาย ของพ่อแม่หมดไม่มีให้ขาย ก็หันไปลักของเพื่อนบ้าน จารกรรมปล้นจี้ กรรโชกทรัพย์ ลักเล็กขโมยน้อย หนักต่อหนักก็เข้าหันร่วมขบวนค้ายา ขัดผลประโยชน์ก็ฆ่าทิ้ง ก่อกรรมและสาปแช่ง สังคมรังเกียจไม่อยากคบหาสมาคมด้วย หลายคนประสบปัญหาเป็นพ่อคนแต่วัยเรียน เป็นแม่คนแต่วัยศึกษา ปัญหาครอบครัว ปัญหาทำแท้ง ปัญหาเด็กไม่มีพ่อ ปัญหาเสี้ยนยา ออกอาการบ้าอาละวาด เครียด หงุดหงิด สติเลอะเลือน ก็มีให้เห็นกันอยู่มาก ไม่ต้องที่ไหนหรอกครับ ในชุมชน ในสังคมของเรานี่แหละครับ มีให้เห็นกันบ่อยครั้ง แล้วหลากหลายอาการ หลากหลายพฤติกรรมที่ตายไปก็มาก เดินกลับแบบตุ๊กตาไขลาน ไร้จิตวิญญาณ ก็มีให้เห็นเป็นตัวอย่างนั่นแหละอะไร นั่นก็เพราะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขและยาเสพติด ไปเดินตามการก้าวนำของชัยฏอน ไปตามชัยฏอน ปล่อยให้อำนาจของชัยฏอนเข้าครอบงำ และที่สุดชีวิตก็จะตกอยู่ในความชั่ว ความอัปรี ในอายะห์นี้บอกว่าโดยเฉพาะชัยฏอนนั้น มันจะทำให้พวกเจ้ากระทำในสิ่งที่เป็นความชั่ว โน้มน้าวจิตใจให้ประพฤติปฏิบัติในทางที่เสื่อมเสียเลวทราม ชัยฏอนใช้เรานำเราไปสู่ความชั่ว ไปสู่ความวิบัติ ความเลวร้าย เราต้องระมัดระวังและหาทางปกป้องคุ้มครองตนให้ดี มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเคลือบแคลงใจ เกิดความสงสัย แล้วก็มีคำถามขึ้นว่าชัยฏอนนั้นมันคืออะไร ตัวตนของมันเป็นอย่างไร มีพฤติกรรมอย่างไร จะได้ระมัดระวังได้ถูกต้อง เราทราบกันมาตลอดว่าเรามองไม่เห็นชัยฏอน แต่ชัยฏอนมองเห็นเรา ทำให้เราเกิดความกังวลใจ โดยที่เราไม่รู้เลยว่าชัยฏอนอยู่ที่ไหน มันทำอะไรอยู่ ทำไมถึงต้องมาหลอกล่อเรา เรื่องมันยาว และมีคำถามที่ค่อนข้างจะเปิดกว้าง แต่เพื่อให้เห็นภาพลักษณ์ของชัยฏอนขึ้นมาบ้าง ก็อยากจะชี้แจงเป็นบทสรุปเล็กๆน้อยๆว่า ในเรื่องของชัยฏอนนั้น ก่อนอื่นเราต้องแยกแยะชัยฏอนออกเป็น2ประเภท นั่นก็คือ 1. รูปพรรณหรือลักษณะการของชัยฏอน 2. ตัวตนของชัยฏอน รูปพรรณหรือลักษณะการของชัยฏอนโดยทั่วไปแล้วก็คือลักษณะการของผู้หนึ่งซึ่งมีพฤติกรรมหนึ่ง ซึ่งจะเป็นผู้ใดพฤติกรรมใดก็ตามที่ทำให้ผู้คนออกห่างจากการต่ออะห์ภักดีต่ออัลลอฮ์ออกห่างจากความถูกต้อง ออกห่างจากคุณธรรมความดี หรือไม่ก็ยุยงส่งเสริมให้คนทำชั่ว ประพฤติมิชอบ ทำบาปทำกรรม ทำลายล้างความเสื่อมเสีย สูญเสียให้กับตัวเอง บุคคล และสังคมรอบข้าง บุคคลผู้นั้นพฤติกรรมนั้นๆก็คือชัยฏอน หมายถึงทั้งบุคคลที่มีความประพฤติชอบ ทั้งประพฤติแวดล้อมหรือเหตุที่ทำให้เป็นไป ทำให้เดินอยู่บนความชั่วร้าย เราเรียกคนนั้นว่าพฤติกรรมพวกชัยฏอน นั่นก็คือพวกคนชั่วพฤติกรรมเลวทราม พวกมาร พวกอธรรมทำนองนั้นสำหรับตัวตนของชัยฏอนที่แท้จริงก็คือกลุ่มยินที่เผยความชั่วสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นในแผ่นดินนั่นก็คือกลุ่มยินที่ต่อต้านความถูกต้องชักนำและเรียกร้องผู้คนไปสู่การปฏิเสธศรัทธาไม่ภักดีต่ออัลลอฮ์ขัดแย้งคำสั่งใช้ของพระองค์อย่างเช่นอิบลิสที่เราทราบกันในอัลกุรอานที่กล่าวเรื่องของอาดัมที่ถูกอิบลิสหลอกล่อจนกระทั่งต้องออกจากสวรรค์มาอยู่ณพื้นโลกเพราะฉะนั้นคำว่าชัยฏอนในความหมายของมันโดยทั่วไปก็คือรูปพรรณหรือลักษณะการของความชั่วของผู้กระทำหรือผู้ชี้นำไปสู่ความชั่วความอัปรีไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นผู้ใดชื่อใดพฤติกรรมใดๆจะเป็นยินหรือมนุษย์จะเป็นลักษณะการของบุคคลก็แล้วแต่ที่อยู่ในลักษณะที่ไม่ดีเป็นเหตุจูงใจให้เดินไปสู่ความชั่วความอัปรีเราจะเรียกว่าชัยฏอนพี่น้องที่รักชัยฏอนในบ้านเมืองในแวดวงสังคมของเราท่านมีมากมายหลากหลายชนิดทั้งคนทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งสภาพความเป็นอยู่ทั้งชัยฏอนที่เรามองไม่เห็นตัวตนมันยากที่เราจะหลีกหนีความชั่วความเลวร้ายของชัยฏอนได้ประการสำคัญที่เราควรหลีกหนีหรือต่อสู้กับชัยฏอนได้ก็ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันนั่นก็คือการสร้างให้มีศาสนาสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นในกลุ่มชนมีตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เดินตามบทบัญญัติและแนวทางของพระองค์โดยเคร่งครัดนั่นแหละคือเกราะคุ้มกันหรือกำแพงขวางกั้นไม่ให้ท่านและลูกหลานของเราทุกคนเดินเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขยาเสพติดและพิษภัยความเลวร้ายต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในแวดล้อมสังคมซึ่งมีทั้งดีและไม่ดี ผม DJ Peedam